สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตนะคะ แล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาละสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเอ่อเกี่ยวกับประดับใหม่สาย life skill นะคะ หรือจะเรียกว่าประดับเอ่อราชันก็ได้นะคะ แต่ว่าก็เห็นว่าลงขายตลาดได้ด้วยนะ เดี๋ยวก็ไปดูพร้อมๆกันเลย แล้วก็มีกิจกรรมเข้ามาประมาณ สี่ห้า อันเลยนะคะโอเค ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปนะคะ เรทราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะเอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเครื่องประดับ พี โอ นี เข้ามานะคะ ก็จะเป็นไอเทมระดับสูงกว่ามาโนหรือบางคนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นประดับราชันสาย life skill ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีทั้งหมด สิบ ขั้นด้วยกันนะคะ เหมือนกันเป๊ะๆเลย อ่ะ <coughs> ซึ่งเอ่อประดับนี้ สามารถลงขายในตลาดซื้อขายได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีการปรับเพิ่มค่าความชำนาญในการดำรงชีวิตนะคะ เพิ่มเป็น สามพัน แล้วเนาะ เมื่อก่อนมันจะตันอยู่ที่แค่ประมาณ สองพัน นะคะ ซึ่งเหมือนกับเกินไปก็ไม่มีผลอะไร แต่ตอนนี้จะมีผลแล้วเนาะ ก็เอ่อสำหรับเครื่องประดับ พี โอ นี้นะคะ ก็มีทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกัน ก็คือมีสร้อย มีเข็มขัด มีแหวน มีต่างหู ส่วนใครมีประดับมาโนดอยู่แล้ว สามารถเอาไปแลกได้ด้วยนะคะ ก็เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูก่อน อ่ะ ใช่ค่ะ สามารถเอาประดับมาโนระดับตรีนะคะ ไปแลกเป็นเครื่องประดับพีโอนี่ระดับศูนย์ แล้วก็มาโนระดับ ไอ วี นะคะ แลกเป็นประดับสามขีดได้เลย แล้วก็มาโนระดับเบญจาหรือว่า V แลกเป็นระดับขั้นเก้าได้เลยนะคะ ซึ่ง quest เนี่ยมันจะสามารถทำได้แค่ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะนะ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ เออเดี๋ยวขอดูแป๊บ ซึ่งสามารถไปคุยกับ เอ็น พี ซี ลีอาน่าได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครจะเอาไปแลกนะคะ อ่ะ กฎการเสริมประสิทธิภาพเครื่องประดับ พี โอ นี นะคะ ก็คืออัตราเสริมประสิทธิภาพจะคงที่อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ผลึกทมิฬพลังเวทควบหมกควบแน่นนะคะ เมื่อล้มเหลวระดับจะลดลง เมื่อใช้หินคอนก็ เอ่อ ระดับ ระดับจะไม่ลดนะคะ ก็คือ อืม อัตราเสริมประสิทธิภาพจะคงที่ไม่มีการใช้ fail stack นั่นเองนะคะ ก็เอ่อต้องบอกก่อนว่าไอ้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายถึงระดับสุดท้ายนะคะ ส่วนระดับอื่นๆเนี่ยมันก็ตั้งแต่ขั้นศูนย์เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบเหมือนลดลงมาเรื่อยๆ แบบเหลือ ยี่สิบ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยตามระดับขึ้นไป หินคอนก็ใช้เยอะอยู่ แล้วก็มีเอ่อการันตีให้เหมือนทุกอันอื่นๆเลยนะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้อันนี้เมื่อกี้แม่บ้านพูดไปแล้วเนาะที่ว่าเพิ่มเอ่อขยายค่าความชำนาญชีวิตออกไปนะคะ จากตัน สองพัน เป็น สามพัน เลย ซึ่งอันนี้ถือว่าดีต่อทุกๆเอ่อ life skill เลยนะ แม้แต่สายม้าอย่างแม่บ้านก็มีผลนะคะ ก็น่าจะทำให้อีกหน่อยเนี่ย สามารถแบบเขาเรียกว่าไง ถ้าพวกไงคืออีกหน่อยจะเวลมาเร็วขึ้นนะคะ แบบจุกๆเลย ก็ดูแล้วก็น่าจะมีเอ่อดูแล้วน่าทำค่ะสำหรับสายม้าตอนนี้นะ คือดูแล้วเอ้ย น่าสนใจเลย <coughs> ซึ่งเดี๋ยวแม่บ้านก็ค่อยไปไล่ทำเหมือนกัน โอเค แล้วก็สายอื่นๆก็น่าทำอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ค่อยๆทำไปค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ต่อไปนะคะ เพิ่มเครื่องมือทักษะความชำนาญสำหรับเอ่อสายตกปลาสายล่าสัตว์สายทำอาหาร แล้วก็สายแปรธาตุให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ตกปลามาโนดกระเป๋าล่าสัตว์มาโนดสวักมาโนดแล้วก็ขวดทดลอง ซึ่งก็มีระดับแบบ <coughs> โลเกียหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ <coughs> ก็จะมีสามสีแหละ แดงฟ้าเขียว แล้วก็เออสถานที่รับเครื่องมือทักษะความชำนาญตามระดับนะคะ สามารถไปซื้อกับ เอ็น พี ซี ได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นระดับสีเขียวกับสีฟ้าเนาะ ก็จะมีขายอยู่ที่เอ่อ เอ็น พี ซี ที่หมู่บ้านเว เอ่อ หมู่บ้านเวเรียกับฟาร์มโลเกียนะคะ ส่วนถ้าเป็นระดับสีฟ้าเนี่ยอยู่ที่เมืองหลวงคาปิออนกับหมู่บ้านเวเรียเช่นเดียวกัน ก็จริงๆก็ซื้อกับกิลได้นะคะนะคะวัตถุดิบก็จบเลยได้ทั้งสองอย่าง ส่วนระดับสีแดงหรือว่าระดับมาโน่นะคะ จะต้องผลิตเอาเนาะ ก็จะมีอุปกรณ์ เอ่อ ไม่ใช่อุปกรณ์ต้องบอกว่ามีไอเทมที่ต้องการอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเก้าอี้นะคะ ก็จะใช้หินมาโน่ห้าอัน สเกตแห่งเวทมนต์ห้าสิบอัน ไม้แปรรูปทนทานสิบอัน แล้วก็น้ำตาแห่งมหาสมุทรสิบอันนะคะ โอเค ซึ่งเขาก็จะมีบอกค่าความชำนาญให้ดูนะคะ ว่าไอ้พวกเนี้ยบวกไปแล้วจะได้อะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ ต่อไป เอ่อ ปรับค่า ต้องบอกว่าปรับน้ำบริสุทธิ์อากินะคะ หรือว่าระดับการันตีให้มันลดลงนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครตีบวกไว้อยู่แล้วก็สามารถที่จะแบบได้การันตีหรือว่าติดไปแบบไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะคะ เขาย้อนให้นะคะ แต่ถ้าใครเพิ่งกำลังจะมาตีบวกนี่ก็คือไม่เกี่ยวกันเนาะ อืม แล้วก็ปรับระดับราคานะคะ ขยายราคาสูงสุดของตลาดซื้อขายทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับเครื่องประดับทั้งสามสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาโนด โลเกีย หรือนั่นแหละ โอเค แล้วก็วันนี้มีเรื่องอาชีพนิดหน่อยนะคะ จริงๆเป็นการแก้บั๊กนะคะ ก็จะมีของ Berserker นะคะ skill เบนงัดพสุธา แก้ไขกับการปรับใช้ผลช็อคกับผู้เล่นนะคะ เอาออกไปนะคะ เพราะว่ามัน bug แล้วก็โดซานะคะ ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่มีผลป้องกันพิเศษถูกปรับใช้เมื่อใช้ทักษะอื่นในระยะเวลา cooldown ของทักษะย่างก้าวสายหมอกนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็น ของ Awake อ่ะส่วน Dead Eye นะคะ ก็คือมีการแก้ไขปัญหาให้แล้วสำหรับการที่บางทีเอ่อดูดซึมความโกรธนะคะ แล้วมันก็เอ่อมาถือเอาง่ายๆคือมันเก็บเก็บอาวุธเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีแก้ bug skill ประมาณสามอันนะคะ แล้วก็มีแก้ของ skill เอ่ออาวุธ Awake ให้สองท่านะคะ ก็คือ ต้องบอกว่าถ้าจรวดเวลเพลิงกับเจาะจงยิงนะคะ ก็คือจะยิงออกได้รวดเร็วขึ้น ส่วนท่าที่ว่าแก้ bug เนี่ยก็จะมีสามท่าก็คือรอยยิ้มลวงโลกกระแสซ่อนตัวยิง เอ่อ แล้วก็ยิงเร็วนะคะ อะไรประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เนื้อหาขยายฟังก์ชันนะคะ ย้ายการจัดเก็บไอเทมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสามารถย้ายแบบต้องบอกว่าย้ายชุดย้ายประดับได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาแบบใส่ตัวแล้ว คือแบบดึงดึงไปเลย จะเอาก็ดึงไปเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็คลังเก็บของกิลนะคะ สามารถใช้ในนอก เอ่อ ไม่ต้องเข้าหมู่บ้านแล้ว ก็คือใช้ที่ไหนก็ได้ไปเลยนะคะ จัดปุยถ้าเกิดคุณมีเมดนะคะ อืม นำไอเทมออกมาทั้งหมด อันนี้ก็แก้ไข นะคะ ปรับให้ อันนี้ก็จะเป็นพวก control ของตัว F นะคะ มีคนกระซิบบอกแม่บ้านมา ซึ่งขอบคุณค่ะ แล้วก็สามารถย้ายไอเทมทั้งหมดออกมาได้แล้วนะคะ คือทุกฟังก์ชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลังเก็บของกินนู่นนี่นั่นแบบไอเทมประเภทเดียวกันเนี่ย คือดึงออกมาให้หมดเลย ซึ่งดีมาก แล้วก็ต่อไปเป็นไอเทมนะคะ แก้ไขนิดหน่อยก็คือปรับเปลี่ยนวิธีการแปรรูปของวัตถุโบราณลดความเสียหายทั้งหมดและหลบหลีกทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่ามันคล้ายกันเกินไปนะทำให้คนบ่นว่า เอ้ย มันบางทีก็กดผิดอ่ะ เออ ใส่ของผิด แต่จะเอาลดความเสียหายแต่นั้นไม่ได้หลบ จะเอาหลบแต่ไม่ได้ลดความเสียหายอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยแก้ให้นะคะ ให้มันไม่เหมือนกันแล้วเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ อืม มีการแก้ไข monster นิดๆหน่อยๆ ก็มีแก้เจ้าตุ่นนะคะ ให้มันดูหาง่ายขึ้นอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ อันนี้จะขออนุญาตข้ามไปนิดนึง แล้วก็เพิ่มฟังก์ชัน tag เรียกหานักผจญภัยท่านอื่นนะคะ คือถ้าเกิด tag ก็จะแบบโชว์ให้มันแบบจึ้งๆขึ้น <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้าง การบูธการดำรงชีวิตนะคะ ฉลองเอ่ออัปเดตเครื่องประดับ พี โอ นี้นะคะ ก็เลยมีการเพิ่มอัตราเก็บรวบรวมของเอ่อมินิเกมนะคะ เพิ่มเป็นสองเท่า สามารถรับไอเทมรวบรวมได้สูงสุดสิบเท่าด้วยนะคะ แล้วก็มีผล buff ฟื้นฟูกำลังนะคะรองจากวิญญาณเมื่อเก็บรวบรวมด้วยก็สายเก็บรวบรวมนั่นแหละแล้วก็สามารถไปรับ buff กับเอ่อเอ้ดันรีไซน์ได้ด้วยนะคะเพื่อเอา buff ทำอาหารแล้วก็แปรธาตุ ต่อไป กิจกรรมตามหาร่องรอยของหมีผู้หิวโหยนะคะหมีปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับร่องรอยอันนี้ถึงยี่สิบสามมกราคมก็เออจะได้รับร่องรอยของหมีผู้หิวโหยนะคะเป็นอุ้งตีนหมีนี่แหละง่ายๆที่ได้รับจากการเพาะปลูกหรือเก็บรวบรวมนะคะซึ่งจะไม่ได้รับจากการตักน้ำขุดดินแล้วก็รีดนมนะแต่ที่เหลือได้หมดเลยจากการรวบรวม ทีนี้ถ้าเกิดหมีที่ปรากฏตัวขึ้นเนี่ยมันมาพร้อมกับตัวตุ่นนะคะเราก็แป๊บนึงนะ อะไรคะเนี่ย <laughs> อ่ะเราก็โอเคเราก็จะคือหมีง่ายๆมันจะมีหมีโผล่มาแล้วทุกคน แล้วถ้าเราฆ่าหมีนะคะเราก็จะได้รับเนื้อหมีหนังหมีเลือดหมีอันนี้สุ่มแล้วก็มีโอกาสแล้วก็ได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็นผลึกทมิฬ สามถึงเจ็ด อันสะเก็ดผลึกทมิฬ ห้าถึงสิบห้า อันผลึกทมิฬพลังเวทมงคลแน่นเอาง่ายๆเอาเป็นของเป็นตีบวกอะแหละสาย life skill นั่นเองนะคะ <coughs> ต่อไปกิจกรรมรันโดกำลังเตรียมลานหิมะแสนสนุกอยู่นะคะกิจกรรมนี้ถึงหกกุมภาพันธ์ เขาบอกให้เรานะคะออกเดินทางไปที่เนินเขาเวเรียนแล้วจะพบกับ เอ็น พี ซี รันโดที่กำลังเตรียมงานเทศกาลอยู่ <laughs> ท่านต้องช่วย เอ็น พี ซี รันโดที่ต้องการเกลี้ยกล่อมเอ่อกิฟฟอนต้องการกิฟฟอนเพื่อเกลี้ยกล่อมเราทหาร อย่าลืมไปรับ quest กิจกรรมคำขอบคุณจากรันโดนะคะโดยส่งมอบเบียร์สิบอันให้ก็จะได้รับบัตรเชิญไปยัง ร้านหิมะ <coughs> แสดงว่า <coughs> ลานหิมะมาหกกุมภานะเพราะว่ามันยังไม่เข้าเลย อ่ะต่อไปนะคะเอ่อกิจกรรมครบรอบเจ็ดปีนะคะอันนี้เจ็ดปีของอะไรก็ต้องบอกก่อนว่าเจ็ดปีของเซิร์ฟเอเชียเนี่ยหรือเซิร์ฟไทยนะคะเพราะถ้าเป็นเกาหลีจริงๆมันคือสิบปีไปแล้วเนาะก็ไม่ต้องงงนะซึ่ง <coughs> ได้เวลาสิ่งไกฟินนะคะ <coughs> ปีนี้ฉันจะต้องหกหกค่ะ <laughs> ก็กิจกรรมนะคะคูณทุกอย่างไปเลยเบิ่มๆนะคะก็ตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมก็คือวันนี้ถึงยี่สิบสามมกราคมคูณค่าประสบการณ์ต่อสู้ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าประสบการณ์ทักษะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา drop เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนหลังจากวันที่ยี่สิบสามเป็นต้นไปจนถึงหกกุมภาพันธ์ค่ะคูณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทักษะสี่ร้อยแล้วก็มีค่าประสบการณ์ดำรงชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ไม่รวมการค้าแล้วก็พาหนะแล้วก็อัตรา drop item นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจุกๆคูณกันไปเลยทั้งเดือนนะคะ เดือนนี้ฉันต้องหกหกแล้วแหละอาจจะไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าก็หมดกิจกรรมพอดีน่าจะเป็นไปได้นะคะ <laughs> โอเค หมดแล้วอีกอันนึงเป็นราคาเพิ่มแม่บ้านเปิดทิ้งไว้เพลิน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะแล้วก็ถ้าเกิดแม่บ้านตกหล่นอะไรแบบนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปดูร้านค้าเพิ่มแม่บ้านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย